เหมือนเดิมครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่บรรยากาศ คุ้นเคยกับคนที่คุ้นเคยพี่เกตครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงน้ำหอมอะไรไปดูกันข้างหลังผมครับ สวัสดีครับพี่เกต
สวัสดีครับ
ผมก็มารบกวนพี่เกตเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมยินดีครับ
แต่วันนี้เราอยู่ในบ้านที่ต้องเรียกว่า high-end
ครับ
ที่สุดเลยได้นะ
ใช่ครับใช่
เพราะทุกครั้งที่ผมมาเนี่ยผมก็จะมาหยิบอันนี้เพราะมันอยู่ข้างหน้าช็อปที่เอ็มควอเทีย
ครับผม
หยิบทีไรถามราคาทีไรผมกลับบ้านมือเปล่าทุกทีครับราคามันแรงจริงๆช่วยเล่าที่มาที่ไปเอาสังเขปสังเขปก็พอครับพี่เกต
ครับผม ได้เลยครับอ่าแบรนด์ Clive Christian ครับเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับผม
อือฮึ มันคือ Clive Christian เนาะมันคือชื่อคนไหมฮะ
ใช่ครับ ชื่อคนครับเป็นชื่อคนครับ
ทุกแบรนด์ส่วนใหญ่เป็นชื่อคนหมดเลยเนาะ
อ่าใช่ <laughs> ครับอันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ชื่อของเจ้าของแบรนด์
เหมือนดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย โอเค ครับผม
เกิดจากการที่เอ่อ ที่มาของแบรนด์เนี้ยครับเกิดจากการที่
ครับ
Queen Victoria ครับสูญเสียพระราชสวามีไปก่อน
อือหือโอเค
ครับก็เลยสั่งให้คนน่ะทำน้ำหอม
เป็นกลิ่นของสามี
ใช่เพื่อให้นึกถึง
อ๋อโอเค
พระราชสวามีที่สวรรคตไปก่อน
ครับครับ
นะครับ
อือหือ
อ่าเลยให้แบรนด์ Crown Perfumery อะครับของประเทศอังกฤษทำน้ำหอมให้
อือหือ โอเค
ก็จะเป็นคอนเซปต์ของน้ำหอมคู่ครับชายหญิงของแบรนด์นี้
อ๋อจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตอะมีอะไรบ้างที่เป็นน้ำหอมคู่
ครับ
เอ็ม เอฟ เคแน่นอนใช่แต่ดีไซเนอร์แบรนด์มีเพียบบางอันก็
เอ็ม เอฟ เคก็ใช่ครับ
for him for her นี่จะเยอะมากโอเคอันนี้ก็คอนเซปต์ตั้งต้นอะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
มาจากแบบนั้น
ใช่ครับ
โอเคครับ
ด้านนี้จะเป็นของผู้ชายทั้งหมดเลยครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของคุณผู้หญิง
อือฮึ
จะสังเกตว่าหัวสิงโตอะครับผมบนโลโก้จะหันหน้าเข้าหากัน
อ่าฮะ ครับ อ๋อมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่
จะหันหน้าเข้าหากัน ใช่ครับผมใช่
เราถ้าไม่ได้สังเกตนี่ก็จะ งงๆเหมือนกันอ่าอันนี้คือของ
ครับผม ผู้หญิงครับ Feminine
Feminine โอเค Masculine ว้าวเจ๋วมากครับเจ๋วมากโอเคคอนเซปต์มาแล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็มีกิมมิคแล้ว
ครับ
ต่อเลยครับ
เริ่มกันที่กลิ่นแรกเลยแล้วกันครับหนึ่งแปดเจ็ดสองครับเป็นปีที่ควีนวิกตอเรียครับได้มอบพระราชทานสัญลักษณ์ส่วนพระองค์ให้กับทางแบรนด์น้ำหอม
อือฮึ อ
เพื่อเป็นการยืนยันการันตีว่าได้ทำน้ำหอมให้พระองค์ท่านจริงๆนะครับ
ื ม โอเค
เริ่มกันที่หนึ่งแปดเจ็ดสอง Feminine ดูนะครับ
กลิ่นนี้ผมเคยดม
เคยครับเคยเคย
รู้สึกชอบมากมากเลยอ่ะบอกไว้ก่อนว่าคือชอบมากๆชอบมาก
ครับผม หนึ่งแปดเจ็ดสอง Feminine ครับเป็นแนว Fruity Floral ครับ
ถ้าสมมุติอยู่ดีๆ ผมดมกลิ่นนี้แบบเร็วๆเนาะ โดยที่ยังไม่ได้ฟังพี่เกตเล่าเรื่องยังไม่ได้เห็น
ครับ
packaging ของเขาอะกลิ่นนี้เหมือนจะเป็นกลิ่นธรรมดา
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ผมจำเรื่องราวที่พี่เกตเคยเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เกตเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย
ครับ ครับ
ผมฟังเรื่องราวนั้นแล้วก็ยังจำได้อยู่อะบวกกับคอนเซปต์แล้วก็ทุกวันที่เราเดินมาหาพี่เกตอะไม่น่าจะต่ำกว่าสิบครั้งแล้วว่า
ครับ ครับผม
เราไม่ค่อยได้กลับไป
ครับ
เรามันยังมันยังฝังใจเป็นสิ่งที่อยากได้แต่ยังไม่ได้สักทีอ่ะ
ครับ อาเข้าใจ
เหมือนกับมันมีขวดหนึ่งที่ผมจะจองไว้แล้วก็ไม่ได้สักทีเออ
ครับผม ครับ ครับ <chuckles>
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เวลามาดมกลิ่นเนี้ย
ครับ
กลิ่นที่เหมือนจะธรรมดามันโคตรดีเลย
ครับผม
คราวนี้อยากจะให้พี่เกตช่วย
ครับ
บรรยายกลิ่นนี้นิดนึงครับ หนึ่งแปดเจ็ดสอง
ครับผม
Feminine
ครับผม
ว่ามันดียังไงเหมือนที่ผมได้โม้เพื่อนๆไปแล้วเมื่อกี้ครับหนึ่ง
ครับ ได้ครับผม
ครับ
Inspiration ของกลิ่นเนี้ยครับจะทำให้คนที่ใช้
อืม
รู้สึกเหมือนนั่งรถ Rolls Royce ครับ ชมสวนดอกไม้
อืม
ครับแล้วก็มีแสงแดดกระทบกับเบาะหนังรถ
อื
ให้กลิ่นหนังเบาๆในช่วง base แล้วเป็นกลิ่นดอกไม้สดชื่นครับผม
ม คือกลิ่นดอกไม้มันดีมากจริงๆคือคือผมมันไม่ได้รู้สึกว่ามันคือ floral จ๋านะมันคือมันคือ
ครับ
green อะ
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันคือ green fresh แล้วก็เหมือน fruity ด้วยอะมันไม่ใช่ดอกไม้ที่
Fruity ด้วยใช่ครับ
ส่วนใหญ่น้ำหอม floral ที่ที่มันกระแทกเราอะครับพี่เกตมันจะ
ครับผม
floral จริงๆเนาะ
ครับครับ
อันเนี้ยมัน mix มากอะ
ครับผม
โอเคครับ จริงๆแล้วหลักๆหลักๆมันคืออะไรครับตัวนี้
ในช่วงเปิดจะมีเบอร์กามอตแมนดารินครับมีบลูเบอร์รี่
อือฮึ มัน ครับ
แล้วก็ pineapple ครับมีสับปะรดด้วยนิดหน่อย
อ่าคือคือมัน mix รวมกันหมดเลยอะจะเรียกว่ามันคือ
ใช่
floral อย่างเดียวไม่ได้เนาะใช่ไหม
Floral จะมาตามหลังมาอีกแป๊บหนึ่งครับผม
อือฮึ
จะเป็นแบบ Floral Accord เลยใช้ดอกไม้เยอะมากๆซึ่งหลักๆก็จะมี
อืม
Rose Lily of the Valley แล้วก็ Freesia ครับ
โอเคโน้ตเยอะมาก
โน้ตเยอะมากครับแบรนด์นี้เป็นกลิ่นเข้มข้นใช้ส่วนผสมเยอะมากๆครับ
อืม เข้มข้นแต่ต้องบอกกันว่าเป็นเข้มข้นที่ดมและสบายจมูกอะ
ครับครับ
ไม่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 แน่นไม่มึนหัวเลยสบายมาก
ครับผมใช่ใช่
ชอบสำหรับใครขอไปอันแรกนี้ก่อนเลยเพราะว่าเป็นอันที่เราชอบมากๆโดยส่วนตัว
ได้ครับ ครับผม
อ่ะอันอีกอันหนึ่งที่มันเป็นเหมือนแอปเปิลแอปเปิลมีใช่ไหมครับ
ครับ Crab Apple มีครับมีครับ
โอเคอันนั้นเป็นอีกอันหนึ่งที่จะจองเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที
ครับผม
อันนี้ป้ายยาก่อนผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่ชอบแนวโอ้ floral ก็ได้
ครับครับ
fruity ก็ได้ green ฟูแจผมผมได้ feel นั้นด้วยอะ
อืม ได้ ครับ
แล้วทุนทรัพย์ถึงนะ
ครับ
ควรซื้อ
ครับ
ไม่มีเหตุผลอะไรมาหักล้างเลยอะดีมากดีมาก
ครับผมครับ
สุดยอดครับเก็บใส่กระเป๋าเลยอันเนี้ย
ครับผม ได้
เออ
ต่อไปครับ
ครับ
มาดูฝั่งของคุณผู้ชายกันบ้าง
ผู้ชายโอเค
หนึ่งแปดเจ็ดสอง Masculine ครับผม
อือหือ
อย่างที่บอกครับทำเพื่อระลึกถึงสวสวามีที่เอ่อสวรรคตไปก่อน
โอเค
ครับ
สำหรับใครก็ตามที่อกหักแล้วก็ยังคิดถึงแฟนอยู่ให้ทำอันนี้
ครับผม
<laughs> แล้วก็จะ move on ไม่ได้สักที
ครับผม ซึ่ง
ขออนุญาตครับ
พระราชสวามีที่สวรรคตไปครับเป็นชาวเยอรมันครับ
อืม
เป็น Prince อัลเบิร์ต
อื มอืมอืม
ซึ่งเยอรมันครับก็จะสอดคล้องกับน้ำหอมโคโลนกลิ่นแรกนั่นก็คือ
อืม
สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งจะมีโน้ตเนโรลิเป็นส่วนประกอบหลัก
อ่า อย่างเดียวที่เหมือนกันคือชื่อ กลิ่นลิงก์กันได้ ลิงก์กันได้อาจจะด้วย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 โน้ตส่วนประกอบแล้วกันเรียกอย่างนั้นแต่ว่าความเข้มและสัมผัสที่ได้กลิ่นอ่ะ
ครับครับครับผม ใช่ครับ
มันคือผู้ชายจ๋ามัน
ครับ
คมอ่ะ
ครับ
และยิ่งเหมือนผู้ชายยุโรปอ่ะเขาจะมีกลิ่นตัวที่คมคมของเขาเองไม่ได้เหม็นนะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่กลิ่นแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นกลิ่นแบบ masculine แบบเนี้ย
อืมครับผม
อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ในทางน้ำหอมอะครับเขามักจะตีความในโน้ตโน้ต
อือหืออือหือ
woody ครับมักจะเป็นทางฝั่งของคุณผู้ชายเสียส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ไม่ได้เสมอไปนะครับ
อ่า ใช่แต่อันเนี้ยไม่ได้ woody เอ่อ woody ผมพูดถึงคำว่า
ครับ
woody จะนึกถึงคำความอบอุ่น
ครับครับครับ
อันนี้ไม่อบอุ่นเฮ้
ครับอันนี้ fresh
มันเป็น masculine fresh เออเอออ่ะโอเคเท่นะเท่เท่
ใช่ครับใช่ จะมี ครับผมจะมีความ green จาก petitgrain ครับแล้วก็มีโน้ต
ครับ
aromatic ของ Lavender แล้วก็ Rosemary ครับผมกลิ่นนี้
เออใช่
พอผ่านไปสักพักหนึ่งอะครับความ
ใช่
clean ก็จะนวลขึ้น woody ก็จะนวลขึ้น
เออ ควความแหลมมันเริ่ม balance ลงเออผมว่าน่าจะมีเสน่ห์ทีเดียวตอน
ใช่ๆๆๆ
skin scent เนี่ยน่าจะเท่มากเลย
ใช่ครับ
มันออกแนวเหมือนแบบเดาๆนะครับว่า base note จะคล้ายๆกับกลิ่นผู้ชายที่หล่อๆอะ
ครับผม ครับ
เออชวนให้คิดถึงเลยครับ
<chuckles>
เอออันนี้ดีแต่อาจจะต้องไปวัดกันที่
ครับ
base note
ใช่ครับใช่
อันนี้ผมอยากขออนุญาตฉีดได้ไหมครับ
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
ขออนุญาตขออนุญาต
ครับผม
เราจะได้มาคุยกันว่า base note มันดีจริงอย่างที่เราคิดเปล่า
ได้
โอเคหนึ่งแปดเจ็ดสอง masculine feminine ไปแล้วครับสองตัว
ครับผม ครับผม ต่อไปครับอ่าทางฝั่งอังกฤษมาแล้ว
ครับ
มาดูฝั่งทางอียิปต์ดูบ้าง
โอเค
นะครับนั่นก็คือ X ครับ X
X โอเคชื่อ X นี้
ของผู้ชายของผู้หญิง ครับผม
อือฮึ
inspire มาจากคุณคลีโอพัตรากับสวามีอีกแล้ว
โอเค
ซึ่งก็คุณคุณมาร์คแองโทนีนะครับ
อือฮึ
ก็ใช้ ingredient ที่ค่อนข้างมีความตะวันออกกลางเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่
ต้องหนักกว่าแน่นอน
หนักกว่าหนัก
หนักกว่าแน่นอนโอเค warm จมูกรอเลย
โน้ตหลักๆของกลิ่นนี้จะเป็น Egypt Jasmine ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ผมเคยได้ยินกลิ่นโน้ตนี้มาก่อน
เป็นไงบ้างครับ
ดี
ครับผม
ดี
ใช่
ไม่ได้แรงอย่างที่คิด
ใช่
แต่ว่ารู้ว่ามันแน่นอะแบบแน่นไปด้วย structure หลายอย่างอะ
ครับผมครับ
แต่ดีครับผม
ครับผมเป็น White Floral ครับที่
ดีครับ อือฮึ
dark แล้วก็ทึบหน่อยแต่ครับ
อือฮึ อ่า
สักสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะครับ
อือฮึ
กลิ่นของดอกซ่อนกลิ่น Tuberose
อือฮึ
จะขึ้นมาครับผมตรงนั้นนะครับจะเริ่มออกแนวแบบ Milky ผสมกับ Jasmine ที่ครีม creamy นมๆหน่อย
เออผมรู้สึกมัน creamy แล้วมันคือ
ใช่
floral creamy อ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำเป็นเล่น
ครับ
คือที่ผมดมนานเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ stun กลิ่นแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่นึกถึงนึกถึงอะไรสักอย่างในอดีตอ่ะ
ครับ ครับ
เออผมเลยผมเลยนึกนิ่งกับมันนานหน่อย กลิ่นเท่กลิ่นเท่มากครับ
หลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับครับวานิลากับมัสจะมาครับ
อืม
กลิ่นนี้จะหลาย layer มากเลยวานิลากับมัสจะมาครับตรงนั้นแหละครับโอ้โหน่าอยู่ใกล้มากๆครับสำหรับคนที่
ใช่ คำพูดนี้ใช่เลย
ครับผม
ผมว่าเป็นกลิ่นที่น่าจะอยู่ใกล้
ใช่
ผู้หญิงถ้าใช้คือ โอ้นี่นี่ได้ตั้งแต่ไปทำงานยันเป็น
ใช่ครับ
signature scent ของของคุณผู้หญิงอ่ะผมว่าได้เลยอ่ะเป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนใครเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ครับผม ครับ
แล้วผมว่ากลิ่นแบบเนี้ยไอ้กลิ่นที่มีความซับซ้อนไม่รู้ผิดถูกยังไงพี่เคพี่เคสแก้ได้
ครับ ครับผม
ผมรู้สึกว่าเอามาใช้กับคนอ่ะแล้วมันมันจะค่อนข้างเปลี่ยนไปตามผิวคนนั้นจริงๆอ่ะ
ถูกต้องครับผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วย
เออกลิ่นแบบเนี้ยมันจะไม่ไม่คงที่เท่าไหร่เออมันเพี้ยนไปได้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อืม
อันนี้หลายหลายมิติมากเลยครับผมชอบมาก
หลายมิติอันนี้คือเสน่ห์นะไม่แรงคำว่าอียิปต์ตะวันออกรู้สึกว่ามันจะต้องแรงอันนี้ไม่เลยอันนี้ใช้ง่ายครับ
ใช่ ครับ ครับผม
ชอบครับอันนี้อันที่สอง
ครับผม กลิ่นต่อไปครับ
ครับ
recommend ให้คุณไปนะครับ
recommend ให้ผมเสียเงินเหรอครับ
<laughs> ให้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 ใส่ครับผม
<laughs> เชิญครับ โอเค
โอเคครับ
อือฮึ
X Masculine ครับผม
โอเคครับ
เป็นกลิ่นแนวแบบ spicy ครับ Oriental หน่อย
อืม
ๆลองดูครับกลิ่นนี้กลิ่นหลักๆก็คือ cardamom ครับ
cardamom มันออกแป้งแป้งนะ
cardamom
cardamom อ่ะ
ครับ
คือมันไม่ใช่แป้งแต่กลิ่นพอดมไปดมมาเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับไม่แป้ง
ใช่ใช่ใช่ ครับผมน่าจะสนับสนุนด้วย ingredient อื่นๆครับด้วย
แต่อันเนี้ยแรงครับ
แรงจริง
อันเนี้ยแรงครับอันนี้คือคือ
ครับ
intense เลยอ่ะอ๋อผมดูเป็นคนที่ต้องใช้อย่างนี้
เอ่อพอผ่านไปสักพักหนึ่งผมว่ามีเสน่ห์มากครับโน้ต spicy สำหรับผู้ชายแบบนี้ครับที่ที่เป็นกลิ่นเนี่ยครับ
อืม อือฮึ เออมัน spice ใช่ครับมัน spice มัน spice
ใช่ spicy หนักมากนะครับในช่วงต้น
ครับ
ครับ ingredient ส่วนมากจะออกแนวแบบ spicy หมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
ginger black pepper ก็ตามแล้วก็มี cardamom ด้วยแล้วก็
อืม
cinnamon ด้วย
เออผมว่า black pepper ชัด spice ชัด
ครับ
อีกอย่างหนึ่งมันมีกลิ่นที่เข้มมากแล้วตุ่นอยู่ในนี้อัน
ครับ
อันคืออะไรครับพี่เกต
ผมคิดว่าเป็น cardamom ครับ
หรอมัน strong มากเลยมันมันแบบเข้มเลยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเข้มมันมีไอ้กลิ่นเนี้ยแหละที่ผมรู้สึกว่าผมไปกับมันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่ต้องลองใช้
โอเค ครับ
งั้นอันนี้ผมขอฉีดฝั่งฝั่งนี้ครับเพื่อที่จะ
อาจจะต้องลองครับผม ได้เลยครับ
test ว่า dry down แล้วมันเข้ากับเราหรือเปล่า
ครับได้ครับ
โอ้โหคุณนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาช็อปกับใครคะวัน
ไม่ได้มาช็อปพี่มาถ่ายคลิปกับคุณเกต
สวัสดีครับ
อ๋อจริงเหรอ
น้องนัทมามาตรงนี้เลยพี่มีน้ำหอมจะพี่มีน้ำหอมจะป้ายยาพี่อยากจะ
ได้ไหนกล้องไหนคะ วันนั้นหนูก็เพิ่งมา
เชิญเชิญ
อันนี้หอมมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ feminine
โดนพี่เขาล่อไป แวะมาในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เกตอันที่สองที่มันแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เมื่อกี้
ครับ
อะไรคะ
X X feminine อันนี้
X X Fem ใช่
ไหน
ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับผม
คะ
คุณนัทผมขออนุญาตนะครับ
แล้วกำลังจะไปหาผู้ชายพอดี
แล้วฉีดไปยังฉีดน้ำหอมมายัง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งฉีดลงรถมาแต่ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
ลองดูหืม
ค่อยๆเมื่อกี้ดมแล้วแบบผู้หญิงที่จะต้องใช้จะต้องเป็นแบบมาดามเซ็กซี่เอ็กซ์แตกแบบนี้อ่ะ
โอ้โห แล้ววันนี้หน้าผมชุดอะไรมันให้เหรอ
เออมันใช่เป็นไง
ไม่หอมจังเลยค่ะ
เออมันแบบดอกไม้ดอกไม้เดี๋ยวให้พี่เกดช่วยแชร์มันแค่มันคือเหมือน
ใช่
อืม
ดอกไม้แล้วรวมกับหลายๆอย่างเลยอะ
เป็นใช่ใช่ครับเป็น White Floral รวมๆกันครับ
ค่ะ
กลิ่นจะออกแบบ milky นมหวานๆครับ musky vanilla กลิ่นนี้ดีมาก
อืม โตๆหน่อยเนาะแต่ไม่ถึงกับแก่เนาะ
เซ็กซี่เออใช่ไม่
ครับ
อืม
แก่เซ็กซี่
วัยเลขสามกำลังดี <laughs> เฮ้ยหอมมากเลยค่ะชื่อกลิ่นอะไรนะคะ
หอมไหม X
ครับ Feminine
ส
อันั้นี้เหรอคะอืม
นๆได้ใจความ X feminine
ได้เดี๋ยวต้องมาเจอแต่วันก่อนหนูเพิ่งเอากลิ่นอะไรไปนะลิปสติก โรส
Lipstick Rose
อู้อันนั้นชอบมาก
กับ ชอบมากค่ะ
พี่อะดมกลิ่นนั้นกับพี่เกดแล้วบอกว่าเหมือนผู้ชายถ้าในมุมผู้ชายนะพี่เป็นผู้ชายที่ได้กลิ่นนี้แล้วรู้สึกว่านึกถึงลิปสติกแม่แล้วเราก็อยากจะ
ถ้ามันกลิ่นมันลิปสติกจ๋าๆแล้วก็มีกุหลาบมาหน่อยๆค่ะ
เออ แล้วเราก็อยากจะนัวด้วยกลิ่นเนี้ยแต่ให้ใช้เองไม่ไหวไง
นี่ <laughs> แล้วช่วงนี้หนูติดกลิ่นนี้มากเลยอะไรนะคะ
อะไรครับ
Baccarat Rouge Extrait
ใช่บัคคาร่า
อ๋อ โอเค
โอ้แต่
แต่นัดใช้กลิ่นอะไรก็ได้ป่ะ
โอ้โห
เออ
ขอบคุณค่ะแล้ว
แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวนัดกินข้าวเพื่อนนี่ใช่เรื่อยๆไปเปื่อยค่ะได้แล้ววันนี้ใกล้เสร็จยังคะ
กับงานนี้ อ๋อโอเค ได้แป๊บเดียวพี่ถ่ายแป๊บเดียวเหมือนที่ถ่ายกับนัดก็แป๊บเดียวไว้เดี๋ยวนัดกัน
อ๋อ ได้ค่ะมีอะไรแนะนำไว้ไปอัปเดตรอบสองได้นะคะช่วงนี้มีน้ำหอมใหม่ๆมาอีก
ได้เลย แต่ช่วงนี้คิวคุณไม่น่าจะว่างเลยครับคุณนัท
ทักมาค่ะพี่น้อยเดี๋ยวเจอกัน
ไว้นัดไว้นัดไว้นัดกันบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีฮะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะไว้แวะมาหาใหม่
ได้ครับผมยินดีครับ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เราถึงไหนนะครับ
โอเค อ่าจบ Ex Masculine ครับผมลอง
โอเคจบ X อ๋อโอเค X Masculine ผมฉีดไว้
ครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
ได้ครับ
ตอนเบสว่าจะเป็นยังไงโอเคต่อครับ
ได้ โอเค ต่อมาครับ number one ครับผม number one Femme ขวดสีทองนี้
โอเค
ครับเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ
อ่าฮะ
ขวดนี้ครับเคยได้เป็นขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบห้า
ตอนนี้ยังแพงอยู่ไหมครับ
อ๋อตอนนี้
ผมว่าน่าจะต้อง
โดนโดนโดนไปแล้ว
โดนแซงเหรอครับ <laughs> โอเคโอเค
ครับผมโดน ครับผมด้วยความที่ ใช้
number one
ส่วนผสมมากกว่า สองร้อยสี่สิบแปด ชนิดในขวดเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
โอเคทำความเข้าใจก่อน โดยปกติแล้วน้ำหอมจะมีใช้ทั้ง single note แล้วก็ accord
ครับครับ
ใน สองร้อยสี่สิบแปด ชนิดเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็น single note accord รวมๆกันเนี่ย
ครับใช่ใช่
สองร้อยสี่สิบแปด
ใช่ใช่
เอสเค ยู ของมันใช่ป่ะโอ้โหนี่จริงๆแล้วแปลว่ากลิ่นจริงๆที่ใช้อะเยอะกว่า
ใช่ใช่
สองร้อยสี่สิบแปด แน่
ถูกต้องคิดว่าอย่างนั้น
โอเค
ครับ number one Femme
พอ สองร้อยสี่สิบแปด นี่ผมไม่กล้าเลยนะครับอ๋อโอเคอันนี้แรง
ครับ
แรงแรง
คือไอเดียของกลิ่นเนี้ยครับต้องการทำน้ำหอมแบบที่ดีที่สุดในโลกครับผมเขาก็เลยคัดสรร
อือฮึ
ingredient ที่
ดีที่สุดมารวมกันมายำรวมกัน
ดีที่สุด ใช่ครับทุกแนวด้วยนะครับทุกแนวกลิ่นมารวมๆกันแรกๆครับจะได้กลิ่นออกแนวแบบ
เออ
powdery หนักๆหน่อยเป็นกลิ่นของ
ครับ
iris ครับผม
อืม
iris ครับ
ไอริชผมสัมผัสได้
ใช่ครับ
หนักอ่ะ
หนัก
อืมเอาอย่างนี้ต้องบอกว่าโอเคเขาตั้งใจที่อยากจะทำน้ำหอมที่ดีที่สุดออกมา
ครับ
เลยพยายามคัดสรร ingredient ที่ดีที่สุด สองร้อย กว่าชนิด สี่สิบแปด ชนิดเนี่ย
ครับผม
มารวมกันเป็นน้ำหอมขวดเดียว
ใช่ ใช่
ราคาเขาเลยแรง
ใช่ครับ
แต่คำว่าน้ำหอมดีที่สุดของแต่ละคนน่ะผมว่ามันไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะต้องการความ
ไม่เหมือนกัน
less is more น้อยแต่อาจจะดีที่สุดของเขา
อืม ครับผม
ดังนั้นอันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มองว่าแม้แต่แน่นอนมันคือน้ำหอมที่มีคุณภาพ
ครับ
ของโน้ตต่างๆที่แม่งดีที่สุดมารวมกัน
ครับ ใช่ครับใช่
มันเลยแพง
ใช่
แต่คุณต้องมาดมก่อน อ่ะอ่ะกลิ่นอย่างเงี้ย ผมคิดว่าปีนี้
ครับ ครับ
ผมอาจจะไปไม่ถึง แต่ไม่แน่นะ
อืม
ผมเจอพี่เกดอีกสิบครั้งอ่ะ
<chuckles>
จมูกอาจจะพัฒนาขึ้น แล้วก็กลิ่นแบบนี้อาจจะเป็นกลิ่นที่เรากำลังมองหาอยู่อ่ะ
อืม
ผมว่ามันเป็นปลายทางของคนชอบน้ำหอมทุกคนอะ
อ๋อครับผม
มันจะต้องไปถึงน้ำหอมกลิ่นที่ intense แบบเนี้ยเข้าใจยาก
ครับ
เพราะผมว่าไอ้กลิ่นแบบเนี้ยแรงๆ มันทำให้การฉีดในแต่ละวันแม่งไม่เหมือนกัน
ครับอืม
อืม
เป็นไปได้ครับจริง
โอ้โหผมพูดไม่ถูกเลยดีกว่าว่ากลิ่นมันเป็นยังไง
ๆครับผม <chuckles>
<laughs> เออลึกลับ
ครับ
ลึกลับ ลึกลับ ซึ่งแน่นอนจะมีของ
ผู้ชายด้วย
ผู้ชายด้วย
ได้ครับ
ซึ่งก็จะต้องแรงกว่าป่ะครับ
ผมว่าออกแนว woody ที่มากกว่าครับ
ไอ้ท่านอาจจะเป็นทางผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นคู่ที่ใกล้เคียงกันที่สุด
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
<laughs> เป็นคู่ที่คู่คู่อื่นผมว่ามีความต่างเลยอะ
ครับ
แบบผู้ชายผู้หญิงก็ต่างกันเลยอะ
ครับผมครับ
สองอันนี้คือคล้ายกัน
<chuckles> ครับเป็นแนวแบบ powdery เหมือนกัน powdery oriental
เออ แป้งอะคนชอบแป้งนะ คุณห้าม ห้ามพลาด ไม่ซื้อมาดมก่อน เหมือนผมดมสิบรอบแล้ว เอ้ย เท่
ใช่ครับ
เออเหมือนจะซับซ้อนกว่า
ครับครับ
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบเนี้ย
ครับ
ใช้ง่ายกว่า
เอาใช้ง่ายกว่าเหรอครับ <chuckles>
ใช่ คือผมรู้สึกว่าโน้ตที่เด่นออกมามันเหมาะกับเรามากกว่าอันเมื่อกี้
ครับ
อันเมื่อกี้เหมือนทุกอย่างมันมันมัน
อืม
complicate ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมพี่เกดชอบไหมครับ
อ๋อ อืมส่วนตัวผมใช้หนึ่งแปดเจ็ดสองผู้ชายมากกว่าครับผมชอบชอบตัวนั้นมากกว่า
อ๋อหนึ่งแปดเจ็ดสองผู้ชายมากกว่าแต่ผมชอบหนึ่งแปดเจ็ดสองผู้หญิง
ปกติเป็นแนว fresh ครับ อ๋อ
ชอบมากเลยอะ
ครับผม
จริง โอเคครับ ไปต่อ
โอเค
เอาเป็นว่ากลิ่นนี้โดยรวมก็คือเป็นกลิ่นที่หนักแน่น
ครับ
เอ่อ ดี เอ็น เอ เขาคือแป้ง
ครับ
อืม
ต่อมาครับเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ครับผมชื่อกลิ่นว่า
ครับผม
Matsukita ครับผม
อือหือ
ขวดสีแดงตัวนี้เลย
อือหืออือหือ
นะครับ inspire มาจากเจ้าหญิงญี่ปุ่นครับที่ครั้งหนึ่งได้เดินทางไปยังประเทศอังกฤษ
อ่า
เพื่อพบกับควีนวิกตอเรีย
โอเคครับ
นะครับผมแล้วก็เป็นความทรงจำครับของควีนวิกตอเรียแล้วได้วาดภาพรูปหนึ่งออกมา
อืม I see อืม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 
ครับเพื่อเป็นของขวัญให้
ครับผม
ครับผมลองดูครับกลิ่นนี้
แต่ชื่อกลิ่นเท่มากเลยอะแล้วก็แล้วก็
ครับ
story ดีมากเลยครับ
เป็นกลิ่นชาครับกลิ่นนี้
อันนี้ดีครับผม อันนี้ดีครับ อันนี้ดีครับ
ครับผม
เป็นกลิ่นเข้าใจง่ายที่แบบดมฟึดแรกเข้าใจง่ายฟึดแรกยังไม่ทันหมดเลยอ่ะ
ครับ
ตามมาอีกเต็มเลยอะมาพาพวกมาอีกเต็มเลยอ่ะ ยกขโยงเลย เป็นอะไรบ้างครับพี่เกต
ครับผม เอ่อหลักๆจะเป็นเบอร์กามอตครับแล้วก็มี pink grapefruit pink grapefruit
อืมฮึอืมฮึ
jasmine แล้วก็ชาครับเป็นกลิ่น
ผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นชา
tea
floral และ fruity อาจจะอะไรอย่างเงี้ยมันมาพร้อมกันเลยอ่ะ
ใช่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 ครับใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่หลังจากนั้นอ่ะ เหมือนมันมาเบาๆ
ครับ
สักพักหนึ่งมันปึ้งมาเลยอะ
ครับ ทึบ ด้วย amber ครับผม
amber amber มาไวจัง
ใช่ ครับผม
เออ อันนี้เท่อะผมว่าผู้ชายใช้ก็เท่
ครับ
ผู้หญิงใช้ก็เท่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เป็นยูนิเซ็กซ์มากเลยครับกลิ่น
แล้วชื่อแบบหืม มัสกิตะ
ครับ
เฮ้ย อันนี้ดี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  ผมให้ไปเทียบชั้นกับ หนึ่งแปดเจ็ดสอง ได้ มันคือ feel เดียวกัน
ครับ
มันคือ feel แบบสดชื่นโรลส์รอยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับผม อืม ครับผม
อันเนี้ย feel เป็นแบบนั่งโรลส์รอยมาแล้ว แล้วมานั่งอยู่ในบ้านแล้วอะ
อืมครับ
กลิ่นเสื่อญี่ปุ่น
อาใช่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 
อ่าจิบชาเสื่อญี่ปุ่น แล้วก็ดอกไม้โชยเข้ามาจากสวนที่เรานั่งรถผ่านจากหนึ่งแปดเจ็ดสองอะ
ครับผม
มันโชยเข้ามาเบากว่า
ครับ
มันไม่มันจะไม่แรงเท่าหนึ่งแปดเจ็ดสองแล้วก็มี
อาใช่ใช่
fruity
Fruity นิดหนึ่ง
โหมันโคตรดีโคตรดี
ครับ
สวยละ
สวย
สวยละ อันนี้ดีครับ ดี ดีเลยครับ ดีเลยครับ
ครับผม
ของผู้ชายมีไหมฮะ
ของผู้ชายไม่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีอันนี้เป็นอันเดียวที่เดียวๆ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
อ่า แต่ดีมากเลยนะ พี่เกตดีมากๆ
ครับผม
แต่ขอสรุปวันนี้ ว่ามัตสึกิโตะครับคืออะไรนะ
มัสกิมัสกิตะครับ
มัตสึกิตะ อ๋อ ถ้ามีผู้ชายอาจจะชื่อมัตสึกิโตะ มัตสึกิตะเป็นอันที่ รู้สึกว้าว ว้าวที่สุด
ครับ
รู้สึกว้าวที่สุด ผมชอบความ หรือเป็นเพราะพี่เกตหลอกผมวะแบบเหมือนเล่าเรื่องก่อนไง มันเลยทำให้ผมมันดึงดึงเข้าไปแบบ
อ๋อ
นึกถึงเวลาตอนเราไปนอน เสื่อญี่ปุ่น
เดียวกัน
เออแล้วก็ภูเขาไฟฟูจิอย่างเงี้ย
ครับผม อืมครับ
เออ พี่เกตหลอกผมไง ล่อลวงผมเข้าไปในความทรงจำแล้วเฮ้ยมันดีมากเลยอะ
ครับผมครับ
โอเคพี่เกตชอบกลิ่นไหน เมื่อกี้พี่เกตบอกว่าใช้ หนึ่งแปดเจ็ดสอง Masculine
หนึ่งแปดเจ็ดสอง ใช่ครับชอบ
เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ
ใช่
ของผมก็อาจจะณวันนี้นะ ด้วยความใหม่ก็ มัตสึกิตะก่อนแล้วกันให้เป็นระดับหนึ่งเลย
ครับผม ครับ
ลองลงมาผมชอบ หนึ่งแปดเจ็ดสอง Feminine
อ๋อ
เออรู้สึกชอบความ
ครับ
fresh ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
หลังจากนั้นแน่นอนว่า ไม่สิ อันที่เพิ่งฉีดให้นันทิสา
X-Fem ครับ
X-Fem
X-Fem ครับ
อันดับสาม
ครับผม
แล้วผมก็ให้ หนึ่งแปดเจ็ดสอง
อันดับสี่
Masculine อันดับสี่ นอกนั้นคล้ายๆกันนะ ผมว่าผมว่าเป็น
ครับ
Intense หนักๆ คล้ายๆกัน
ครับผม
เป็นแบรนด์ที่นอกจากทำไมถึงแพงอะตอบคำถามไปตั้งแต่ต้นคลิปละพี่เกต
ครับครับผม
ว่าโอเคเขามี story เขาต้องการ เอาของที่ดีอะมาใช้
ครับ อืม
มันก็เลยแพง
ถูกต้องครับ
ง่ายๆ simple แค่นี้ไหมครับ เหตุผลของเขา
อืม ผมว่า เหมือนเป็นการเล่าเรื่องครับเหมือนเป็นการ
อือฮึ
เรียกว่ายังไงดีเหมือนเหมือนเหมือนเก็บประวัติศาสตร์เอาไว้ครับเหมือนเป็น heritage brand เป็นมรดกของประเทศเขาตั้งแต่ Queen Victoria จนมาถึงปัจจุบัน
อือฮึ โอเค โอเค อือฮึ
ผ่านคุณ Clive Christian มากกว่า
โอเค
ครับผม
นั่นแปลว่าเรื่องราวเขาอะดูจะมีมูลค่ามากกว่าเพื่อนเพราะมันเป็นเรื่องราวที่จับต้องได้ยาก
ครับ ครับผมครับ
มันก็เลยแพงขึ้นด้วย
ครับ
บวกกลับมาใช้ ingredient ที่มันแบบมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อกับเรื่องราวเนาะ
แน่นอนครับใช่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 
เรื่องราวมาจาก ก็ต้องใช้ ingredient ที่มันถึงหน่อย
ครับผม ครับผมครับ
โอเคอ่ะอันนี้ผมว่าเป็นเหตุผลที่ดีว่าทำไมเขาถึงแพง
ครับ
สรุปราคากันแบบเร็วๆบ้างครับนะอันแรกก่อน
ครับผม
number one ที่ผมชอบมากๆก็คือ
ครับผม
Matsukita ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทครับไซส์ห้าสิบมิลลิลิตรครับผม
ไซส์จะเท่ากันหมดเนาะ มีมีไซส์ร้อยไหมฮะ
มีไซส์ร้อยครับ
อ๋อมีไซส์ร้อยด้วยไซส์ร้อยไม่พูดถึงแล้วกันไม่พูดถึงแล้วกันเราพูดถึงที่ไซส์ห้าสิบ
มีไซส์ร้อย ครับผม ครับ
หมื่นเจ็ด
ครับผม
โอเคครับอันที่สองอันที่ผมชอบ
ครับผม ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดสองครับ
หนึ่งแปดเจ็ดสองครับไซส์ร้อยครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทครับ
อ้าวโอเคก็คือหมื่นเจ็ดเท่ากันแต่ได้มากขึ้นเท่านึง
ถูกต้องครับผม
อ่าแล้วไซส์ห้าสิบล่ะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับ
เฮ้ยหมื่นหนึ่งโอเคนะห้าสิบโอเคนะ อันดับสามนะครับ
ครับผม
X
อันนี้จะเท่ากันกับหนึ่งแปดเจ็ดสองครับ
เอออย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยครับผมไซส์ห้าสิบครับ
จริงๆไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ครับ
มันแพงอย่างที่คิดเพราะว่ามันมีขวดที่เป็นแอปเปิลไง ขวดที่เป็นแอปเปิลคืออันไหนครับ
อ่า crab apple เหรอครับครับก็คือสีแดงแบบนี้ครับแต่ว่าผมผมผมเก็บไว้อยู่ด้านใน
เออ อันนี้ใช่ไหม อ๋อ
ด้านล่าง
เราเราจะดมไหมครับ ไม่มีของขาย
ใช่
บ้าจริงจ้ะ
ตั้งแต่วันนั้นยังไม่เข้ามาเลย
โอเค เออโอเคต่อนะครับก็คือ สองขวดนี้ราคาดีไม่ได้แพงอย่างที่คิดเพราะว่าขวดที่ผมอยากได้คือ
ครับผม
Crab Apple เนี่ย
crab apple
ประมาณราคาเดียวกับมัตสึกิตะเออผมเลยรู้สึกว่าแพงจังเลยห้าสิบมิลหมื่นเจ็ด
เท่าเท่ากันใช่
ทำยังไงดี <laughs> ไว้ก่อนละกัน
ครับผม
อ่ะอันที่สี่ก็ราคาเท่ากันแน่นอนโอเคครับมาปิดท้ายด้วย
ใช่ครับครับผม
number one
Number one ครับไซส์ห้าสิบมิลลิลิตรจะอยู่ที่สองหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทครับ
ครับ ต้องให้เขาหน่อยนะสองร้อยสี่สิบแปดตัว
ใช่
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำหอมสุดเบอร์แล้วกันเออสุดเบอร์ของบ้านเนี้ย
สุดเบอร์ ครับครับ
ก็ต้องราคาเนี้ยนี่ห้าสิบนะ
ครับผม
ถ้าไซส์ร้อยละครับ
เอ่อ กลิ่นนี้จะมีไซส์สามสิบกับห้าสิบเท่านั้นครับผม
อ๋ออ๋อมีไซส์ย่อมมาอีก
ใช่ครับไซส์สามสิบจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยบาทครับ
อ๋อ จับต้องได้สำหรับคนที่เป็น
ครับ
collector อ่ะผมว่าก็ไซส์สามสิบอาจจะ
ครับ
ตอบโจทย์ในทุก way
ครับผม
โอเคเลยอ่ะเยี่ยม วันนี้ <laughs> ได้รู้เรื่องน้ำหอมของ Clive Christian
ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับออกเสียงแบบนี้
Clive Christian ครับผม
แล้วก็เป็นชื่อน้ำหอมที่เราคุยกันมาหลายบ้านแล้ว
ครับ
เรียกง่ายสุด สั้นสุดเรียกง่ายสุดเข้าใจง่ายสุดแต่แพงสุดไง โอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณพี่เกตมากๆเลยครับงั้นวันนี้เดี๋ยวผมปิดที่ Clive Christian ก่อนใครที่อยากได้แล้วก็สนใจอะไรก็นี่เลยครับ เอ็มควอเทีย บ้านแห่งน้ำหอม
ครับ
niche อยู่แล้ว Atelier de Prestige
ครับผม ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เกตครับเช่นเดิม
ขอบคุณมากเลยครับ
คุยกันในคอมเมนต์ครับ